สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฟ้าใสไรเดอร์นะครับวันนี้มี เอฟ ซี ทักมา บอกว่ามีรถอยากจะขายนะครับก็เลยเหมือนเดิมอะมา ดูให้ถึงที่นะครับจะได้แบบ จะได้ตรงปกไม่จกตานะครับบางทีอาจจะเจอปัญหารถไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผ่านมาก็เลยอ่ะมาดูเลยแล้วกันเห็นบอกว่ามีรถอยากจะขายหลายคันเลยทีเดียวเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
อ้าว
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อที่บอกมาว่าทักมาว่าจะขายรถอะพี่
อ๋อ นี่ไงพี่สามคันนี่ไง
โอ้นี่เลยสามคันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม ทำไมอยากจะขายอะพี่
ผม ไม่ค่อยได้ขี่
ไม่ค่อยได้ขี่
ไม่ค่อยได้ขี่ก็เลย
โหนี่จอดในห้องแอร์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับห้องแอร์เลย
โอ
ดูแลเป็นอย่างดีพี่
้ เซอร์ปิโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เซอร์ปิโก้ขาย ขายหมดนี่เลยเหรอ
เออผมจะให้เหมาสามคันไปเลยครับ
เหมาสามคันนี้เลย
ใช่
อืม อันนี้รุ่นอะไรครับสีเขียวเนี่ย
อันนั้น เค อาร์
เฮ้เซอร์ปิโก้พี่เซอร์ปิโก้เล่นรถยังไงนี่เก็บรถยังไง
อ๋อ Serpico Serpico Serpico
อ๋อ Serpico ตัวนี้เป็น เอส อี แท้ไหมครับ
เอส อี แท้ครับแท้
เอส อี แท้ แท้ไม่แท้มันดูยังไงพี่
เขาบอกว่าแท้ครับ
อ๋อเขาบอกว่าแท้
ตามเขาครับตามเขา
เขาบอกว่าแท้ก็เลยว่าแท้ว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ดูแล้วก็น่าจะแท้นะ
เอส อี แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคันนี้
อืมอืมแล้วอันนี้ล่ะสี ม่วงแม่ไม้ใช่ไหม
อันนี้เซอร์ตึก
เซอร์ตึก เอาไม่เห็นมันเป็นตึกเลยพี่มันเป็นมอไซค์นะ
พี่จะพี่จะมาซื้อรถหรือพี่จะเอาผมอะ
มัน <laughs>
ถามอย่างเงี้ยพี่จะมาซื้อรถพี่จะเอาผมนะ
ไม่เอาหรอกผมไม่เอาผู้ชายด้วยกันครับ
อ้าว
เออ โอ้เซอร์ตึกอืมทำไมเขาเรียกว่าเซอร์ตึกพี่พอรู้ไหม
เอ่อตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันครับ จะไม่มีชุดสี ตัวอกนะฮะมันจะมีแค่ตัวเนี้ยคางหมู
แค่นี้ก็เรียกว่าตึกแล้วเหรอ
ใช่นี่แหละพอพอมีตัวนี้ปุ๊บตึกทันทีเลย
จริงอ่ะ
ถ้าถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาอีกทีนึงปุ๊บมันจะเป็นกลายเป็นตึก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 ประมาณนี้ครับประมาณนี้
<laughs> ไม่ใช่ พี่จะเอากับผมใช่ไหม
พี่เอากับผมก็ได้นะ
เออ เอาไม่เออไม่เอาลืมไปผมผมไม่เอาผู้ชายด้วยกัน
อ่ะสรุปสรุปพี่จะซื้อไหมเนี่ย
อ่า
ตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี่ขอดูรายละเอียดรถก่อน
อ๋อ ดูดูดูพี่ดูให้เต็มที่เลย
อะไรเนี่ย เอาแล้วสีชมพูหวานแหววนี่แหละหวานเจี๊ยบตัวนี้ล่ะ
หวานแหววหวานแหววหวานเจี๊ยบ
มันเป็นเซอร์รุ่นไหนครับพี่
ตัวนี้เป็น เอส เอส อาร์
เอส เอส
อ่าเป็น S
เห็นไหมนะ
ผมเอา R ออกตัวหนึ่งไงพี่จริงๆมันมี R อยู่เลย
อ๋อเหรอมันมีสติกเกอร์ตัว
ใช่
R ติดอยู่
พี่เอาผมอะไร
ผมไม่เอาผู้ชาย ผมไม่ชอบผู้ชายด้วยกัน หรือพี่จะเอา
อ้าว
จะเอาวะล่ะ
ได้นะได้นะ
เออเดี๋ยวเอารถเดี๋ยวขอดูรถก่อน
ตัวนี้มีของพี่ตัวนี้มีของ
อะไรของอะไร
เนี่ยให้ดูครับให้ดู
อะไร
เอาพี่ก็ดูดิผมบอกให้ดูอยู่เนี่ยโอ้โหอะไรพี่เอาผมเนี่ย
ยาวบ่อยเลย โอ้
มีของมีของ
โอ้รั่วแล้ว
ไม่รู้อะฮะแอร์แอร์มันเย็นแอร์มันเย็น
โอ้ ราคาตกไปแล้วหนึ่ง อืมอันนี้อันนี้เซอร์ เซอร์อะไรเซอร์ เอส เอส
ใช่ครับ
สรุปสรุปสามคัน สามขายทั้งสามคันเลย
สามคัน ก็ราคาที่ผมทักบอกพี่เลย
ราคาที่ทักบอกผม
ใช่พี่ส่งให้เลย
สามคันแสนหนึ่ง
ใช่ครับสามคันแสนหนึ่ง
อืมจะไปไหวไหมวะเนี่ย
พี่จะตอบผมนะ
อืม
ถ้าตอบออกจากห้องนี้ไม่ได้นะพี่นะ
สามคันแสนหนึ่งเหรอ
อ่า
ไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ รถเหมือนกับรถจอดแบบจอดจนยางแบนอ่ะดูดิ
เติมให้เดี๋ยวเติมให้
ไม่รู้ว่าขี่แล้วลูกติดอะไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้ สามคันแสนหนึ่งเดี๋ยว ผม อืม
พี่จะกลับไปคิดที่บ้านก่อนปะล่ะ
อืมมาแล้วมัน ไหนๆก็มาแล้ว ใช่รถพี่จริงปะเนี่ย
รถผมเนี่ยเดี๋ยวดูเล่มเอาเล่มให้ดูเลยชื่อผมทั้งสามคันเลย
อ่า สามคันเลย สามคันแสนหนึ่งผมผมต่อหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ถ้าพี่ไม่ต่อผมนะสามคันเนี่ยเดี๋ยว ผมมีเซอร์ไพรส์พี่นะ
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยถ้าถ้าถ้าพี่ไม่ต่อผมสามคันเนี่ยผมมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ด้วย
จริงดิ จริงเหรอ
อ่า
มีอะไรให้
เอานะถ้าพี่ตกลงราคาปุ๊บแสนนึงปุ๊บ
แต่ผมไม่เอากับพี่นะ ฮะผมไม่เอากับพี่นะไอ้เซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ย
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่เอาไม่เอา
ผมมีเซอร์ไพรส์พี่แน่นอน
เหรอ โอ้อะไรเอาว่าเอามาเลยเซอร์ไพรส์
พี่พี่พี่สนใจไหม
สนใจสนใจอ่าสนใจ
อ่าสนใจสนใจเดี๋ยวผมพาไปดู
สนใจสนใจ พาไปดูอะไรอ่ะ อันไหนฮะ
เห็น อาร์ ซี คันนั้นไหม ถ้าพี่เหมาสามคันนี้ไป
ยังยังยังไม่เห็นคันไหน
ก็นี่ไงก็ อาร์ ซี เนี่ยพี่มองดิก็ชี้ให้ดูอยู่เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม
ไหน
นี่ไง
คันไหน
นี่ไงคัน อาร์ ซี นี่ไง เห็นยัง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่าเห็นยังเห็นยัง
สายตาผมไม่ค่อยดี ทำไมพี่
ผมแถมให้เลย
เฮ้ย
ถ้าพี่เหมาสามคันนี่
จริงดิ
นี่นี่พี่มาดูก่อนมาดูก่อน
จริงดิ โอ้ ทำได้ไงอ่ะ
ทำไมก็เปิดกุญแจแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท
อ๋อ
จะไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนี่มันเป็นระบบสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
นี่ทำแบบนี้
เอาเท้าสตาร์ทได้ป่ะ
นะ
เท้าสตาร์ทได้ป่ะ
พี่จะเอาผมปะล่ะ
ไม่เอา เฮ้ย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ชวนจะเอาอย่างเดียวเลย เอา
แถมให้เลยพี่คันนี้
จริงดิ
ใช่
รถมีเล่มหรือเปล่าจะมาแถมกันง่ายๆฮะ
มีพี่
มีเหรอ
รถชื่อผมเองคันนี้
เหรอ
ใช่
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ชื่ออะไร
พี่จะเอาผมปะล่ะ
<laughs> ชวนเอาเหรอ โอ้ย
สวยพี่คันนี้สวยปั้นใหม่ทั้งคันเลย
เออ
ใช่ อาร์ ซี
ดีไหมคันนี้ดีไหมดีป่ะคันเนี้ย
สตาร์ทมือ ดีครับดี
ทำไมไม่เก็บไว้ใช้อ่ะ
น่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสุดท้ายต้องเอาให้ได้ล่ะจะดูเนี่ย คันนี้ปั้นใหม่พี่รถ อาร์ ซี สตาร์ทมือเสียบนิ่มๆเลย
ปั้นใหม่สตาร์ทมือโอ้โอเคเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปดูเซอร์อีกรอบนึงผม
ได้ครับ
โอ้ โอ้น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวผมขอกลับไปถามเมียก่อน เพราะว่า ตอนนี้ผมยังขาดอยู่ห้าหมื่น เงินเงินเงินผมเนี่ยผมคือกะผมตั้งใจแบบจะต่อสักห้าหมื่นนะ ไอ้พี่พี่พี่อย่าเพิ่งปิด <laughs> อย่าเพิ่ง
ล็อก ผมล็อกห้องก่อน
พี่อย่าเพิ่งปิด
ผมบอกแล้วถ้าต่อผมผมล็อกห้องเลย
คือ ผมมีแค่ห้าหมื่น คือจริงๆอ่ะผมกะว่าแบบเออสามคันนี้ห้าหมื่นวะ ก็เลยว่า ขอไปปรึกษาเมียก่อนจริงชอบนะชอบชอบผมชอบเลย ผมชอบผมโอ้โหนี่ผมเห็นตั้งแต่ทีแรกผมว่าเอ้ยยังไงก็ไม่พลาดว่ะยังไงก็เอาให้ได้นู่นอาซีทางนู้นด้วย เออ
ถามเมีย
ผมขอไปถามเมียปรึกษาเมียเดี๋ยวผมโทรมาบอกเลยเดี๋ยวผมเจอหน้าเมียผมถามปุ๊บเดี๋ยวผมโทรมาบอกเลย
แล้วทำไมแล้วทำไมตอนที่จะมาพี่ไม่ถามเมียก่อน
อ่ะ เอาแน่นอนเอาแน่นอน พอดีเมียไม่ว่างไงก็เลยแบบแล้วอยากมาเห็นรถด้วยตอนนี้ผมมั่นใจแล้วผมชอบ เดี๋ยวผมขอกลับไปถามเมียก่อนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้คำตอบนะทีนะ
โอเคโอเคครับได้ได้
เออ โอ้พี่พี่เปิดประตูให้ผมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกไป
อ่ะ ตกลงไปถามเมียนะ
<laughs> ถามเมียถามเมีย โอเคโอเค รถสวยรถสวยพี่ โอเคครับพี่
ไปไปพี่รีบไป
ขอบขอบขอบคุณครับพี่ขอบขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับรีบไปครับรีบไป รีบไปครับรีบไป
ขอบขอบคุณครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
รถสวยรถสวย